ผักติ๋ว เมนูสุดยั่วๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายนะครับวันนี้เราอยู่ร้านนะครับพี่น้องค่ะโอ้ยแม่งว่าปิดฝาไปก่อนถ้าอยู่ร้านพี่น้องจ้ามื้อนี้ขายส้มตำปกตินะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ ดิฉันคืออยากพี่น้องค่ะอยากกินอะไรเขาไม่ได้ไปหาอีกเลยแต่ว่าเขาไปหาเมื่อนั้นอยุ่มันบ่ได้ไงมันบ่ทันออกมื้อนี้ก็เลยไปหามาค่ะพี่น้องหาอยู่ตลาด วันนี้น้องอ้ำมานะคะ ให้น้องอ้ำไปหาให้พี่น้องไปอ้ำหาอยู่ตลาดให้ น้องเพิงอยากกินแกง เห็ดเพิงพี่น้องอันนี้เห็ดเพิงห้องเห็ดเพิงยังก่อน เก็บ อันนี้เขาได้เห็ดเพิงท่ามบอก เอออันกึดๆนี่เห็ดเพิงท่ามบางไปห้องบางบ้านบางไปห้องเห็ดกระโปหรือว่าเห็ดเพิงท่ามบ้านเฮานี่เองเนาะ เดี๋ยวฉันจะมาแกะพี่น้องบางคนอ่ะ ขายถั่วละร้อยกับบตีเด้อ เราไม่ได้ขายได้พี่น้องเขาจะไปกินเองอันนี้ พยาน ลูกค้ามาซื้อเขาจะประกล้าโพด สิจงไปถ่าขายอยู่ดอกจักถุงหนึ่ง เอามากินขามันก็สิตัดขามันสิ เบื้องพี่น้อง มันเถ่าแล้ววังขามันอ่อนอยู่แต่ว่ากับบ่กล้าถิ่มเสียดายเนาะ ล้างบ้านข่อยถ้ามันโป่งหันเดี๋ยวเจอกันเรื่องข่อยสิเข้าป่าข่อยแห้งอยากพุ่นนะ ดอกเฮ็ดแห้งแสบด้วยนี่ คือเครื่องนิดนึง แล้วแต่มักเด้อป่าจะได้ก็ได้อันนี้เป็นสูตรน้องเผิงเด้อพี่น้องน้องเผิงมักใส่ผักอีตูกับผักติ้วเพราะมันจังแบบว่า มันจังหอมอ่ะมันจังแซ่บ ปลาตอนยังไงมันจังเกิด ขามันนี่มองมันแซ่บเด้อขามันสิหวานๆ ไอตอนใหญ่ๆ มันจะเป็นแข็งๆดอก มันสีคือกระโปรงบักพร้าวใช่แล้วของไอ้กระโปรงแต่กี้แม่ผ้าห่อ โอ้ได้หลายอยู่เด้อ แกงออกมาน่ะก็ได้เยอะทุกคน เห็ดกับเห็ดเผิงท่ามันจะบ่คือหมูมันจะเป็ดแบบว่าแข็งๆเพราะมันจะเป็นลุดๆๆแต่เห็ดเผิงมันกับด้วยความลักษณะคล้ายๆกันนะแต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นแข็งๆมันสิบ่คือเห็ดเผิง เห็ดเผิงซ่า
ทำไมที่ร้านก็เป็นเหมือน
เป็นหยังเขาได้เปิดไฟ
บอ
โอ้ พี่น้องเนี่ยเขาสิแกงแซ่บๆค่อยคิดอยากพี่น้องมันหายากเด้อเขาไปซื้อ นี่คือจังสิแพงแต่ถามว่ากินบ่ก็กินคือเก่าเพราะว่ามันหายากแล้วเราไม่มีเวลาไปหาด้วยทุกคนเท่ากับเปิดร้านนำ นี่อุ้ยได้หลายอยู่เด้อนี่เจ้า ใส่ผักติ๋วหลายๆนี่สิบ่แกงใส่หยังทั้งสิ้นสิแกงใส่แต่เห็ดเผิ่งนี่มันจังแซ่บ มักตอนใหญ่ๆสดมาจังลุดๆๆๆอากาศร้อนพี่น้องมื้อนี้ คนก็บ่ค่อยออกมากินเพราะมันร้อนมาก นี่ เรียบร้อยพี่น้อง สวยบ่ เราจะไปแกงกันนะครับทุกคนเราจะพาเขาคั่วนะฮะประเสริฐคั่วเปิดข้างนอกหรือว่าแก๊สหน่อยว่าท่านเติมแก๊สแก๊สหน่อยบ่มีต้องใส่แก๊สข้างในร้านคือเก่าแต่แสงอาจจะบ่สวยแต่ปกติได้เบิ่งอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปแกงกันพี่น้องจ้า ไปค่ะเดี๋ยวก็ตำเครื่องแป๊บนึงลืมตำบักพริก ให้ไก่แหกว่าไก่เนี่ย ใส่อันตำบักพริกลงไปพี่น้องเขาจะบ่กินเผ็ดค่ะ ใส่พริกกับ ผักอย่างก่อนเพื่ออันนี้เขาหอมอย่างก่อน หอม นี่ จะไม่เผ็ดมากแต่ว่าน้องผึ้งมักน้ำหลายๆเด้อพี่น้องบ่ต้องอันนั้นเด้อน้องผึ้งชอบผักเยอะๆนะคะแล้วก็ใส่ เห็ดเผิงลงไปเนาะ มันสุกง่ายอยู่ ใส่เห็ดผึ้งลงไป เราจะบ่ใส่ข้าวเบื่อบ่ใส่นะพี่น้องเอ้ย มันแกงเห็ดเผิงที่แกงแต่มันก็แซ่บบ่ต้องใส่หยังเลยมันจะเสียรสชาติ ฟดบกบกบกบ เทลงไป คนนิดนึงอู้หลายอยู่เด้อ เพราะในอันนั้นเขามันจะมี อันนั้นอยู่แล้วนะคะ ใน บักพริกเขาจะมี อันนั้นอยู่แล้วนะคะน้องเพิร์นก็เลยจะใส่ เป็น น้ำปลาร้าลงไปมักกินน้ำมักจะไหนมักนัวซ้ำไหนก็ใส่ซ้ำนั่นเอาแล้วก็ลืมว่าจะต้องใส่เกียร์ด้วย เอาแต่เกียร์หมดแล้วอ่ะ ไม่มีหมดแล้วยังหมดแล้ว ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่ใส่ พี่น้อง แกงเห็ดเผิ่งสูตร คุณเผิ่ง เอ๊ะหมอดาด ต้มไปสักพักซิมน้ำไปไม่ยิงหรอก แค่ซิมนิดนึง เต้เผิ่งมันกระสมจริงมันก็เป็นออกสมๆจ้าหน่อยพี่น้อง น้ำปลาเด็กไปเลย ยั่วๆ เพราะว่าน้ำปลาแดกอะไรมันบอจะเบิ่งสี สีมันก็จะเด็ดประมาณนี้นี่ สีมันก็จะเข้มข้น พอเฮ็ดเผิ่งนี่จะได้มันกระสุกแล้วมันบ่โดนได้พี่น้องเฮ็ดเผิ่งนี่มันบ่เละ เมื่อเราซีมน้ำเข้าที่แล้วใช่ไหม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ซีมน้ำเข้าที่แล้วแต่กล่องก็โอ๊ยมีแต่จามแต่ไอเนาะ
ให้เรียงกับบรูชุดนี้
ผักติ้วทุกคน เขาก็ใส่ผักติ้วมันสีไทยเพราะตอนไทยหนาฉันมันสีมืด แล้วก็ใส่
อ๋อเลยไม่มือจ้า
อันนี้ผักติ้วลงไปนะคะทุกคนมักสมใส่หลายมักผสมก็บ่ต้องใส่หลายแล้วแต่มัก คอยมักสดน้ำก็เลยใส่น้ำหลายพี่น้องมันมีแห้งได้เวลาเขากิน แกงเห็ดสดน้ำยั่วๆเนี่ยมันก็จะสมๆเห็นบ่ แกงเห็ดเผือกมันต้องออกเปรี้ยวๆเลี่ยนๆต้มเปรี้ยวอะไรกับบ่อันนั้นเด้ออันนี้ ซิมา หอมเห็ดเผิ่งแห้งคือหอมแห้งพี่น้อง คอยมักน้ำได้หลาย บ่ค่อยมักซดน้ำนะ เห็ดเผิ่งท่าม มันจะออกก่อนหมู่ดอกมันจะออกก็เห็ดเผิ่งซ่าเห็ดเผิ่ง แต่ละอัน พอเลย อันดับสุดท้ายพี่น้อง พระอีตู ให้อยากไปซื้อมากำละ5 บาทเทียงเขา นี่ เขาแรงพี่น้อง ยั่วบอคุณอะ ยั่วยั่วเลย เอาลูกค้าลูกค้าพี่น้องลูกค้ามาลูกค้ามาแป๊บนึงแป๊บนึง ลูกค้ากันอ่ะทำอะไรคะ ตำป่าเผ็ดๆตำให้ลูกค้าเท่าๆพี่น้อง ลูกค้าว่าจะเท่าๆ VIP ปกติมันจะมากันเป็นว่า เขาเรียกอะไรนะ เป็นทั่ว ผู้สูงอายุปฏิว่าแบบเยอะๆทานนี่คนเดียวเหรอคะ
มาสองกับด็อกเตอร์
โอเคพอดีจะ ค่ะได้ขายแกงเห็ดพร้อมพี่น้องขายเขาไปต้องขายแค่เขาขายถั่วเลยเขาขายถั่วละ50พ่อ
ไม่เปิดได้ไปใส่
สาบาทได้อยู่ในเครื่องดอก
พอกระปอได้ไปไหน
กระเพาะอะไร
พอกระปอ
พากันเปื้อนอย่าเป่าด้วยปากกันเปื้อนเขาอยู่ในบนยาบ้านบัดตีนะบนตีเอาสากตีแขวนะ ลูกค้าพม่าแบบฉุกเฉิน
เพื่อผู้สูงอายุเด็ดตี
ระบบกดออด อะไรยาย พี่เทา ตำให้ลูกค้าแบบโอ๊ย ไม่มันกระบงจากคว่ำ มาช้อปปิ้งบอ
ข้าวเหนือ อยากกินส้มตำ
ตำรีแก่มีนะคะ
ส้มตำไม่ใส่เส้นไม่ใส่พริกไม่ใส่มะนาวไม่ใส่ อะไรเลยไม่เอาละ
ไปกินที่เพื่อนไป
น่ากินจังเลย เห็นหน้าคนตำไม่อยากกินละ
อ่ะ แรงมาก
อันนี้หมกอะไรคะ
หมกหน่อไม้นะ มีหมกหน่อนะคะ
เอาคุณบอกมาบ้าง
หาผัวมาหาบอ นี่เดี๋ยวอีจิอยู่แกงมาเลย จะค่อยมากินแบบว่า น้ำเล่นใส่กินน้ำเล่นลายอ่ะ เป็นใครชะนีเถาไปแล้วมั้ง
แม่กาก็มาซื้อให้สู
ฮะ
แม่กาก็มาซื้อให้
เอากลัวเนาะ เขาไม่ได้จัดฉากเนาะกลัวจริงๆ
โอ้ยดูพี่ ผมมินิมอล
ทอดกงทอดไก่
มันมายังก่อน ลูกค้าไปยังกิน
จัก
ว่าเขาอยู่บ่
เอาถ้าเอาเขาถ้าเอาเหรียญชนะจะเอามึงทำลูกค้าก่อน คนแก่มากินด้วยมันคนผู้เฒ่ามาเสื่อนอันนั้นพี่น้องมากันเลยถ้วยหนึ่ง150ได้ทอดหีนี่แหละพี่น้องอิจิอยู่ ไปหาเอาก็ได้แต่ว่ามันทันออกไง ขออยากซิม แซ่บ แกงเห็ดละโงกหนึ่งเห็ดละโงกน่ะไม่ต้องใส่ติ้วก็ได้นะใส่แต่อีตูก็อร่อยแต่ว่าเห็ดเผิ่งมันต้องใส่ผักติ้วมันจะเข้ากัน ถ้ามีผักติ้วนะคะมีผักติ้วเราก็ใส่สามารถใส่ยอด กระเจี๊ยบได้ มันจะ texture เหมือนกันมันจะออกเปรี้ยวๆแบบนัวๆเหมือนกัน สมๆนัวๆใส่ดอกกระเจี๊ยบเด้อเถิด ยอดมัน มาหูจักได้นะไม่เคยกินใส่ดอกอันยอดกระเจี๊ยบบอก แซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆถ้ากระติบเขาเดี๋ยวเขาจะจงไว้ ถ้าจำ แล้วสิไปงุ้มไปก่อน ไปกินน้ำดึก กึดเบอร์ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะทุกคนค่ะกด subscribe ด้วยนะคะ มันจะลาไปก่อนพี่น้องค่ะหอนเอาไร ไปแล้วค่ะมื้อสิไปหาเมนูใหม่พอได้มีเห็ดละโงกละหยัง ปนกบปนหยังสินะมื้ออื่น ไปแล้วค่ะ